สวัสดีครับเพื่อนๆมาเจอกันกับรายการลุงน้ำตาลพาเที่ยวนะครับวันนี้จะ เป็นทั้ง อี พี ที่พาเที่ยวแล้วก็พาทำด้วยนะครับ ให้เพื่อนๆดูด้านหน้านะครับดู ภูเขาลูกใหญ่ๆด้านหน้านะครับดูนะครับ คือ วันนี้ลุงน้ำตาลเนี่ย มีภารกิจ ที่จะต้องไปซ่อมตู้น้ำมันที่ อำเภอป่าแดด อำเภอป่าแดด จังหวัด พะเยา ซึ่งมันเป็นจากที่สอบถามมามันเป็น มันเป็นจุด ติดต่อนะครับระหว่าง เชียงรายกับพะเยา ก็ตอนนี้ลุงน้ำตาลเนี่ยอยู่ที่เชียงใหม่นะครับ กำลังเดินทางมุ่งหน้าไปสู่อำเภอป่าแดด ก็เป็นเขตติดต่อกับ พะเยานะครับเป็นเขตพะเยาแต่ติดต่อกับเชียงรายแล้วก็ จะพาเพื่อนๆ ไปดู การซ่อมตู้นะครับก็ อาการที่ลูกค้าแจ้งมาเนี่ยก็คือน้ำมันไม่ออก น้ำมันไม่ออก ก็คือ ลูกค้าเนี่ยไปซื้อตู้มือสองมาจากที่กรุงเทพนะครับแล้วก็มาตั้งและอาการมีอาการน้ำมันไม่ออกก็ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ลุงน้ำตาลจะซ่อมตู้สำเร็จหรือหรือเปล่าแล้ว อีกอย่าง จะพาไปเก็บบรรยากาศที่ อำเภอป่าแดดนะครับระหว่างทางนะครับก็ว่าจะสวยงามขนาดไหน ไปกันเลยครับเพื่อนๆเชียงใหม่น้ำตกขุนกรน้ำพุร้อนแม่ขจาน โครงการ หลวงห้วยห้องไข่อะไรนะ ห้วยห้องไข่โอเคมันเลี้ยวซ้ายไปเนี่ย มาดูกันนะครับ ก็เดี๋ยวลุงน้ำตาลพยายามจะทำคลิปให้สั้นๆนิดนึงไม่ถึงกับยาวมากนะครับเพราะว่า เดี๋ยวผู้ชมจะเบื่อนะครับ ไปตอนนี้มาถึงแยก เขาเรียกแยกอะไรเลี้ยวขวาไปดอยสะเก็ดอำเภอดอยสะเก็ด ตรงไปไปเชียงรายนะครับลุงน้ำตาลก็ต้องตรงไปทางเชียงราย เพราะว่าอาจจะ ต้องไปเชียงรายเพราะมันอยู่เขตติดต่อเชียงรายกับ พะเยา อาจจะได้ไปทางเส้นเชียงรายจะใกล้กว่านะครับ ให้ จี พี เอส เขานำทางไปนะครับไปกันเลยครับเพื่อนๆ นี่นะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ออกจากเชียงใหม่มาจะเข้าเชียงรายนะครับ ก็ดูบรรยากาศขุนเขาและถนน บรรยากาศดีนะครับตอนนี้เพราะว่าทางเชียงใหม่ทางเชียงรายเนี่ยตอนนี้มันไม่มีหมอกควัน มันไม่มีช่วงที่เหมือนช่วงก่อนที่เขาเผาป่ากันนะครับ ก็บรรยากาศก็เลยดี เออขี่ไปเนี่ย ต้นไม้เขียวขจีสดชื่นนะครับ ตรงไปก็จะไป พะเยาไปเชียงรายนะครับ เส้นนี้เขาเรียกเส้นอะไรอ่ะ ลุงน้ำตาลก็เคยมาละเคยมาอยู่ตอนที่ว่าไปวัดล่องขุ่นนะครับก็เคยมาเส้นนี้อยู่ เส้นนี้เนี่ยจะไปวัดล่องขุ่นได้นะครับ ของอาจารย์เฉลิมชัย ศิลปินระดับโลก นี่นะครับต้นไม้เขียวขจีถนนหนทางก็ดีดีครับดีดีตอนนี้ดีมาก นี่นะครับด้านหน้าก็เป็นเขาเป็นอะไรอย่างเงี้ย มันก็ขี่แล้วมันสบายตานะครับกว่าขี่ในเมือง ไปกันเลยครับเพื่อนๆ ตอนนี้ลุงน้ำตาลก็มาผ่าน น้ำพุร้อนนะครับ น้ำพุร้อน ที่ อย่างนี้เขาเรียกอะไร ทวีสินน้ำพุร้อนนะครับ ตรงนี้ ก็ลุงน้ำตาลเคยมาแล้ววันนี้ก็คงจะไม่แวะนะครับ จะเดินทางต่อไปที่พะเยาเลยนะครับ ไปกันเลยครับเพื่อนๆ ตอนนี้ลุงน้ำตาลก็เข้ามาอยู่เขตพะเยาแล้วนะครับ อีกประมาณห้าสิบกว่ากิโลก็เข้าตัวเมืองพะเยา ถ้า ใครๆติดตามมาตั้งแต่ต้นนะครับจะรู้นะครับจริงๆลุงน้ำตาลเนี่ย เป็นลูกหลานเมืองพะเยานะครับ เพราะว่าพ่อเนี่ยเป็นคนพะเยา พ่อของลุงน้ำตาลเนี่ยเป็นคนพะเยานะครับเป็นคนอำเภอปง อำเภอปงจังหวัดพะเยานะครับ แต่ว่า ย้ายไปอยู่สุโขทัยตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่เกิดครับ ทางพ่อเนี่ยไปอยู่สุโขทัยนะครับ กรุงไทยเนี่ยมีธนาคารกรุงไทย ข้างหน้า ก็เลยไปเติบโตอยู่ที่ อ่าไปเกิดอยู่ที่สุโขทัยไม่ได้อยู่ที่พะเยา ก็ ต้องบอกเลยนะครับอันนี้เป็นครั้งแรก ครั้งแรกในชีวิตนะครับที่ลุงน้ำตาลได้มาจังหวัดพะเยา ไม่เคย ไม่เคยได้มานะครับไม่เคยได้มาจังหวัดพะเยา ซึ่งวันนี้เป็นครั้งแรกเลยในชีวิต ที่ได้มาจังหวัดพะเยา ไปเดี๋ยวลุงน้ำตาลก็จะ ขออนุญาตแวะธนาคารก่อนนะครับ เข้าไหม เดี๋ยวไปทำธุระที่ธนาคารก่อนแล้วเดี๋ยวจะไปต่อที่พะเยาอ่าที่อำเภอป่าแดด ไปกันเลยครับเพื่อนๆ ทำอะไรมา ถ่ายรูป ก็ประมาณทางไปสะพานมอญ แต่ว่าพี่ว่าระยะทางมันก็ยาวกว่าไกลยาวกว่าใช่ไหม แต่คล้ายแต่ว่าระยะทางยาวกว่า จุดรวมพล ตอนนี้ลุงน้ำตาลก็มาแวะที่จุดชมวิวดูกว้านพะเยานะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าไปดูกว้านตรงไหน ตรงนี้ก็จะเป็นจุด กาแฟนะครับห้องน้ำ เดี๋ยวไปดูกันนะครับก็ถ่ายลงไปที่กว้านพะเยานะครับ สำหรับประสบการณ์ครั้งแรกในการมาจังหวัดพะเยา
ลอตเตอรี่ก็มีนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาดูไปนู่นกัน
ก่อนได้เจ้า
โอ้มะแขวน
มาแลบักแคนค่ะยี่สิบบาท
อ่านี่มีมะแขวนนะครับ
มะแขวนค่ะ ยี่สิบสามถุงห้าสิบบาท
เออ เดี๋ยวเดี๋ยว ค่อยมาดู
ขนมของฝากก็มีสามห่อร้อย
ก็ ประสบการณ์ ครั้งแรกที่มา พะเยานะครับ ด้านหน้าเดี๋ยวเป็นจุดชมวิวไปที่มองไปที่กว้านพะเยานะครับ ก็ ครั้งแรกที่ได้มาบ้านพ่อนะครับ แปลกแต่จริงนะครับลุงน้ำตาลเนี่ยเป็น พ่อพ่อเนี่ยเป็นคนพะเยาเป็นคนอำเภอปงแต่เนี่ยครั้งแรกเลยที่ลุงน้ำตาลได้มา จังหวัดพะเยาเพราะตั้งแต่เด็กเนี่ยต้องบอกเลยว่าไปอยู่ที่ ชลบุรีตั้งแต่เด็กนะครับ เกิดที่สุโขทัยไปโตอยู่ที่ชลบุรี ก็เลยไม่ได้มีโอกาสมากว้านพะเยา ไอ้ไม่ไม่ได้มีโอกาสมาจังหวัดพะเยา นี่ครับคุณนี้คุณนี้ฟินนะครับขึ้นเขาฟินหรือจะเมาเมาโค้งก็ไม่รู้ เมาโค้งนะครับคุณนี้เมาโค้ง ไปเดี๋ยวไปดูกันนะครับบรรยากาศ มองลงไปจะเป็นกว้านพะเยานะครับ โอ้ยดูหมอกดูหมอกด้านบนยอดเขา ยอดเขาก็เป็นหมอกนะครับ นี่นะครับจุดชมวิวก็มีรูปปั้นไดโนเสาร์ มีอะไรแล้วก็ มองลงไปนะครับตัวเมืองพะเยา กว้านพะเยา ไปไปดูใกล้ๆตรงจุดชมวิว ที่จุดชมวิวก็จะมีศาลาให้พักผ่อนนะครับ นี่นะครับโอ้โห ขุนเขาให้เพื่อนๆไปดูยอดเขานะครับเป็นเมฆ เมฆอยู่บนยอดเขา นี่นะครับกว้านพะเยาอยู่ด้านหน้า ตัวเมืองพะเยาก็คงจะอยู่ตรงนั้นนะครับเนี่ย เห็นไหม มันก็ค่อนข้างจะไกลนิดนึง นี่นะครับจะให้เพื่อนๆดู ตรงนั้นคาดว่านะครับเป็นที่เป็นเมืองเนี่ยริมน้ำฝั่งโน้นน่าจะเป็น ตัวเมืองของพะเยานะครับ บรรยากาศภูเขาสวยงาม มองไปที่กว้านพะเยานู่นก็สวยงาม เดี๋ยวไม่แน่อาจจะลุงน้ำตาลอาจจะไปหาอะไรกินที่ริมกว้านพะเยานะครับ เดี๋ยวจะพาไปเก็บบรรยากาศด้านด้านด้านริมกว้านให้เพื่อนๆดูนะครับ เฮ้อสวัสดีกว้านพะเยา ก็คนนี้ ก็
สวยอยู่นะ
ฟิน คนนี้เขาก็ฟินกับบรรยากาศ
ควร
ที่กว้านพะเยานะครับ เมฆอยู่บนยอดเขาหนูว่ามีคนอยู่ไหมข้างบนไม่มีหรอ น่าป่าอนุรักษ์ สวัสดีพะเยา สดชื่นครับ ตอนนี้ลุงน้ำตาลก็เข้ามาสู่ เขตจังหวัดพะเยาแล้วนะครับ ก็ นี่นะครับอีกประมาณห้ากิโลก็จะถึง ก็จะถึงสวนสาธารณะ ริมกว้านพะเยานะครับ ก็ บรรยากาศตอนนี้ก็โอเคเลยแดดไม่แรง ก็ มันก็ ดูนะครับ บรรยากาศกว้านพะเยาอยู่ด้านหน้ารออยู่นะครับตอนนี้ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ เชียงดาว อ๋อบ้านในนี่ไง บ้านในลุงพูนนะบ้าน ตอนนี้ นี่นะครับกว้านพะเยาอยู่นี่ เดี๋ยวลุงน้ำตาล
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนพหลโยธิน
เดี๋ยวลุงน้ำตาลก็จะเลี้ยวซ้ายเข้าไปที่ประมาณสวนสาธารณะของกว้านพะเยานะครับเนี่ยอยู่ข้างในเนี้ย
ขับต่อไปบนถนนพหลโยธินอีก แปดร้อย เมตร
นี่นะครับ ลุงน้ำตาลจะได้ไปเที่ยวกว้านพะเยาด้านในแล้วนะครับเดี๋ยวไปเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ดูนะครับก็หลายๆคนอาจจะเคยมาหรือเคยดูบรรยากาศแล้วแต่อันนี้เป็นเวอร์ชั่นของ ลุงน้ำตาลนะครับ ก็มาทำงาน ต้องบอกเลยว่า อี พี นี้คือลุงน้ำตาลพาเที่ยวกับพาทำนะครับเพราะเดี๋ยวลุงน้ำตาลจะไปซ่อมตู้น้ำมันที่อำเภอป่าแดดต่อนะครับอันนี้แค่แวะมาเก็บบรรยากาศที่กว้านพะเยาให้เพื่อนๆได้รับชมไปก่อน
อีก สี่ร้อย เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนงำเมือง
ถนนงำเมือง นี่นะครับเลี้ยวซ้ายข้างหน้าเราก็จะได้เจอกว้านพะเยากันแล้วนะครับ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนงำเมือง
กว้านพะเยาวัด ติโลอารามศาลเจ้าพะเยา นี่นะครับด้านหน้า
อีก สี่ร้อย เมตร เลี้ยวซ้าย
สี่ร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย เดี๋ยวไม่แน่อาจจะไม่ไม่เข้านะครับแต่จะขี่เก็บบรรยากาศ จอดตรงไหนได้อาจจะจอด เข้าไหม อาจจะขี่เลาะเอานะครับเลาะริมกวาน ตรงไหนน่าจอดได้ก็จะลงจอดนะครับ นี่นะครับเลี้ยวซ้ายด้านข้างอันนี้เป็นอะไรเอ่ยอำเภอหรืออะไรสักอย่างเนี่ย
อีก หนึ่งร้อย เมตร เลี้ยวซ้าย
นี่นะครับริมกวานแล้ว
เลี้ยวซ้ายและเลี้ยวซ้าย
ริมกวานแล้ว กว้านพะเยา นี่นะครับเป็นสวนสาธารณะริมกว้านพะเยานะครับ นี่ ดูเคยดูแต่คนอื่นมาถ่ายนะครับตอนนี้ได้มาเอง
นี่ก็จอดเหมือนแล้วนี่เลยถ่ายรูปจอด
เดี๋ยวจอด จอดด้านหน้าถ่ายรูปก่อน ตอนนี้ลุงน้ำตาลก็ จอดอยู่ริมกว้านพะเยานะครับก็ โอ้โหเออ เมื่อกี้พอดีแวะไปเข้าห้องน้ำนะครับกว้านพะเยาก็จะมีห้องน้ำไว้บริการ นักท่องเที่ยวนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศบนยอดดอยนู่นหมอกเต็มเลย ตอนนี้หูอื้อมากเลย นี่นะครับเดี๋ยวไปดูริมกวานกัน ก็ ลุงน้ำตาลเคยดูรายการของช่อง YouTube ของลุงเด่นนะครับลุงเด่น ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นนะครับพากินพาเที่ยวก็เคยมาเนี่ยแกเคยมาถ่ายอยู่ตรงนี้ ก็ไม่รู้ว่าตรงไหนบ้างนะครับ ไปเดี๋ยวลุงน้ำตาลก็จะ ไปเก็บภาพบรรยากาศริมกว้านให้เพื่อนๆดู นี่นะครับบรรยากาศริมกว้าน ดูนะครับ ไปจนนู่น ซึ่งรายการครัวลุงอ่าครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นเนี่ยเขาไปนั่งกินก็ไม่รู้ว่าตรงร้านอาหารตรงไหนนะครับที่เขาไปนั่งกิน เนี่ยคนนี้ก็ชอบบรรยากาศแบบนี้ ไปเดี๋ยวไปเดินดูรอบๆนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ก็เดี๋ยว จะพา คนนี้เขาไป ขี่วนรอบกวานนะครับ บรรยากาศ ขี่วนดูบรรยากาศรอบกวาน ไปด้านนู้น ไปกันเลยครับเพื่อนๆ นี่นะครับบรรยากาศรอบ รอบรอบกวาน ก็ตรงโน้นก็จะมีอ่าที่ให้นั่งนะครับ เนี่ยมีศาลาให้นั่ง ตรงนี้ก็จะเป็นอะไร ไอติมทำไมส่วนใหญ่จะเป็นไอศครีมกันหมดเลย คนพะเยาชอบกินไอศครีมเหรอครับ นี่นะครับ บรรยากาศรอบๆกวานนี้ก็เป็นกระชังปลานะครับแพปลาเลี้ยงปลา ไปขี่ไปดูเรื่อยๆนะครับ มีร้านอาหารอยู่ตรงนี้ กาแฟกาแฟ ก็ประมาณนี้นะครับฝั่งขวามือก็จะเป็นบ้านเป็นร้านอาหารเป็นอะไร ก็หลังจากที่นี่ครับมีคนมาตกปลาด้วยหลังจากที่ดูคร่าวๆแล้วเก็บบรรยากาศคร่าวๆให้เพื่อนๆได้ดูนะครับเนี่ยโซนนี้เป็นโซนตกปลานะครับ ก็ เดี๋ยว ลุงน้ำตาลก็จะเดินทางต่อไปที่อำเภอป่าแดดนะครับไปทำตู้น้ำมัน มาดูกันนะครับว่าลุงน้ำตาลจะทำซ่อมได้สำเร็จหรือเปล่า ก็เดี๋ยวไปกันเลยครับเพื่อนๆนี่กาแฟโบราณ ตอนนี้ลุงน้ำตาลมาถึงตู้แล้วนะครับก็ มาถึงตู้แล้วได้ทำการไล่ระบบไปแป๊บหนึ่งแล้วนะครับที่ลุงน้ำตาลไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนไล่ระบบเพราะว่าอะไรรู้ไหม ให้เพื่อนๆดูบนฟ้าครับ ดูบนฟ้ากำลังจะตกแล้วนะครับ ก็เลยไม่ได้ไม่ได้ถ่ายขั้นตอนการไล่ระบบให้ดูนะครับซึ่งวันนี้พอมาเจอปัญหานะครับก็คือหนึ่ง เช็ควาล์วปลายท่อรั่วก็เปลี่ยนให้ใหม่ แล้วโซลินอยด์ เขาไม่ได้ใส่ลุงน้ำตาลก็เลยใส่โซลินอยด์ให้ แล้วก็ไล่ระบบให้นะครับก็ไม่มีอะไรแล้วก็ใส่เบรกเกอร์ให้เพื่อทำการเปิดปิดนะครับ เนี่ย คือตัวที่มาเนี่ยไม่มีเบรกเกอร์ไม่มีโซลินอยด์ แล้วก็ท่อรั่วเนี่ยเช็ควาล์วตัวนี้นะครับนี่ เช็ควาล์วปลายท่อตัวนี้ดู มันน่าจะเป็นเช็ควาล์วของน้ำนะครับ เช็ควาล์วของไอ้น้ำมันก็เลยทำให้มีปัญหา ทีนี้ ลุงน้ำตาลเปลี่ยนให้แล้ว เปลี่ยนใส่โซลินอยด์ให้เดินระบบโซลินอยด์ให้ ทีนี้ก็จบแล้วเมื่อกี้ลองกดเติมไปแล้วนะครับเดี๋ยวมา เดี๋ยวลุงน้ำตาลจะมาไล่ ไล่อ่าไม่ใช่ไล่ จะมาตั้งปริมาณนี่นะครับจะมาตั้งปริมาณของบอร์ดวีนัสเนี่ยตัวนี้เป็นบอร์ดวีนัสนะครับ จะมาไล่อ่าตั้งปริมาณให้ตรงลิตรไปเดี๋ยวไปลองดูกันอันดับแรกลุงน้ำตาลจะตั้งตัวเงินให้เป็น อ่าค่าอ่าลิตรละยี่สิบนะครับ เพื่อสะดวกในการเติม หรือว่าเออ เรามีแบงค์ร้อยอยู่ ตั้งเป็นลิตรละร้อยดีกว่า ตั้งเป็นลิตรละร้อยจะได้หยอดแบงค์ร้อยแล้วก็ลองเติมดู เท่ากับเราจะขายที่ลิตรละหนึ่งร้อยบาทนะครับ มาก็กดหลังจากกดปุ่มเหลืองแล้วก็กดปุ่มแดง เอา ปุ่มแดงก็ กดไม่ได้ วันนั้นน้องเขาบอกอยู่ปุ่มแดงกดไม่ได้
เปลี่ยนสวิตช์
เดี๋ยวต้องเปลี่ยน limit switch ข้างหลังอีกของปุ่มแดงนะครับเดี๋ยวลุงน้ำตาลจะเปลี่ยนให้ แต่ตอนนี้ขออนุญาตตั้งเป็นยี่สิบก็ได้ จะได้โอ้แล้วกดไม่ได้ก็จบ ไปเดี๋ยวไปเปลี่ยน limit switch ด้านหลังก่อนนะครับ ตอนนี้ลุงน้ำตาลก็ตั้งปริมาณของบอร์ดวีนัสนะครับให้ตรงลิตรซึ่งตอนนี้มันขาดอยู่นิดนึงนะ ขาดอยู่ประมาณ นิดเดียวนิดเดียวนะครับขาดอยู่ไม่เยอะไปเอาไปเท แล้วก็เดี๋ยวลุงน้ำตาลก็จะตั้งให้มันเพิ่มปริมาณให้มันตรงลิตรอีกนิดนึง โอเคก็เพิ่มปริมาณก็มากดที่ปุ่ม ปุ่มดำหลังบอร์ดนี่นะครับของบอร์ดวีนัสนะครับ กดปุ่มดังหลังบอร์ด พอมันดังตี๊ด ให้เราไปด้านหน้า ไปด้านหน้าเพื่อเพิ่มปริมาณ ตอนนี้ลุงน้ำตาลจะมาตั้งปริมาณให้ตรงลิตรนะครับ ก็มันขาดอยู่นิดนึงให้กดปุ่มดำนะครับหลังบอร์ด ให้ดังสองตี๊ดนะครับกดค้างไว้ให้ดังสองตี๊ด แล้วก็มาดูด้านหน้านะครับ มันจะขึ้น เอฟ เอส อี หรือ เอฟ ห้า อี นะครับไม่รู้มันจะขึ้น เอฟ เอส อี หรือ เอฟ ห้า อี แล้วเราก็มากดที่ปุ่มแดง มันจะมาที่กระพริบมาที่หลักแรกนะครับเราก็กดเลื่อน ไปตอนนี้มัน หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ เดี๋ยวลุงน้ำตาลจะเพิ่มไปเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ อ่ะกดเลื่อนปุ่มแดงมันจะเลื่อนหลักนะครับอ่ะ ปุ่มเขียวมันจะเพิ่มจำนวนนี่นะเป็นหนึ่งละตัวนี้ กดอีกทีจะเป็นสอง แล้วพอได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วลุงน้ำตาลก็จะกดปุ่มแดงเพื่อออกจากโปรแกรมนะครับกดไปเรื่อยๆ เนี่ยมันจะออกจากโปรแกรมแล้วตอนนี้แล้วลุงน้ำตาลก็จะลองมาหยอดดู อ่ะนี่แบงค์ยี่สิบพอตั้งไว้ลิตรละยี่สิบนะครับ
กรุณาบีบหัวจ่ายน้ำมันแล้วกดปุ่มสี
อ่ะ ไป
ค่ะ
คนนี้บีบหัวใจนะ กดปุ่มเขียวเลยนะครับ ถ้าปริมาณน้ำมันตรงลิตรมันจะถึงที่ขอบเหมือนทุกครั้งนะครับไม่ว่าเป็นบอร์ดสีวีนัสหรือบอร์ดจรันเนี่ย ถ้าน้ำมันมันตรงลิตร น้ำมันมันจะมาอยู่ที่ขอบนี่ ขอบด้านบนนะครับโอเคมาดูกันตรงไหม เพิ่มมาอีกยี่สิบแค่นั้น
ขอบคุณค่ะที่ใช้บริการ
โอเค ตอนนี้ปริมาณน้ำมันตรงลิตรแล้วนะครับ ก็สำหรับ อี พี นี้ลุงน้ำตาล พาทำและก็พาเที่ยวไปในตัว ก็มา ซ่อมตู้น้ำมันที่ บ้านป่าแดดไอ้อำเภอป่าแดด ตำบลลงช้าง
ตำบลลงช้าง
ครับ ที่จังหวัดเชียงราย ที่แรกนึกว่าเป็นพะเยานะครับจริงๆตรงนี้มันเขตของเชียงรายแล้ว ก็มาเปลี่ยนเช็ควาล์วปลายท่อ ใส่โซลินอยด์ อ่าเปลี่ยนท่อ เปลี่ยนท่อน้ำมัน ซึ่งท่อเก่า เขาใช้ท่อที่ไม่ดีนะครับท่ออย่างบางแล้วก็มาตั้งปริมาณน้ำมัน ตั้งปริมาณน้ำมันให้ตรงลิตร แล้วก็ใส่เบรกเกอร์ ก็สำหรับ อี พี นี้ เดี๋ยว ลุงน้ำตาล ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วมาเจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ